สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ HA HA STUDIO ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วเนาะเจอกันอีกทีก็ปีหน้า <laughs> พูดเหมือนนานอะ <laughs> ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับเลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเหมือนเป็นการต้อนรับปีใหม่นะครับผมช่องเราครับ มีระบบ Membership แล้วครับผม เป็นระบบ Membership นะครับหรือว่าการเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับของช่องนะครับผมก็คือปกติแล้วข้างล่างตรงกดการกดไลค์จะมีการกดติดตามกดกระดิ่งถูกไหมแต่อันเนี้ยจะมีเพิ่มมาอีกอันหนึ่งคือการสมัครจะขึ้นมาเป็นโลโก้สีฟ้าว่าสมัครนะครับอันนี้คือการสมัครสมาชิกนะเออสมัครสมาชิกมีทั้งหมดสามระดับครับผมระดับแรกนะครับผมคือระดับน้องใหม่ไฟแรงครับผมอ่าชื่อน้องใหม่ไฟแรงครับผมมีสิทธิพิเศษทุกระดับมีสิทธิพิเศษไม่เชิงว่าเท่ากันอ่ะยิ่งระดับสูงยิ่งระดับสูงสิทธิพิเศษก็จะมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับสิทธิพิเศษแรกนะครับสามสิบห้าบาทต่อเดือนโหโคตรถูกอ่ะสามสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับสิทธิพิเศษมีอะไรบ้างสามอย่างครับอันดับแรกคือภาพตัดต่อเบื้องต้นและภาพหลุดระหว่างถ่ายทำครับสำหรับสิทธิพิเศษนี้จะเป็นเกี่ยวกับว่าภาพหลุดระหว่างการถ่ายทำคือระหว่างการถ่ายทำจะมีเบื้องหลังครับเราอาจจะถ่ายแบบเก็บยิบๆน้อยๆมีภาพลงภาพหลุดมาเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับอย่างที่สองคือวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำเบื้องหลังการถ่ายทำคืออ่ะสมมติผมถ่ายคลิปนี้ก่อนหน้านั้นผมทำอะไรบ้างเบื้องหลังมันผมตั้งกล้องยังไงผมจัดไฟยังไงมุมกล้องมันเป็นแบบไหนก็จะอยู่ในรายละเอียดอันนี้นะครับผมอย่างที่สามคือวิดีโอสุดพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นวิดีโอสุดพิเศษคืออะไรสมมุติว่าเดือนนี้เราได้สมาชิกทั้งหมดยี่สิบคนอะสมมุติเราก็จะเขียนชื่อมาเลยครับช่องนี้ครับช่องนี้วันที่เท่านี้ช่องนี้เราจะเขียนมาให้เลยครับเป็นวิดีโอสุดพิเศษเป็นที่ระลึกว่าอย่างน้อยคุณก็เคยมาเป็นสมาชิกในช่องเราไม่ต้องน้อยใจนะครับผมอันนี้แค่อันแรกนะระดับแรกนะระดับที่สองแฟนพันโคตรแท้ไม่ใช่แฟนพันแท้แต่เป็นแฟนพันโคตรแท้นะครับไอ้เฮียนายคิดแปดสิบบาทต่อเดือนนะแพงออกมานิดเดียว พูดอะไรของกูวะแพงออกมานิดเดียวเองนะครับผมแปดสิบบาทต่อเดือนมีสิทธิพิเศษเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยสามอย่างมีเพิ่มเข้ามาหนึ่งอันคือการกล่าวถึงสมาชิกในวิดีโอครับผมจะพูดชื่อพวกคุณทุกคลิปเลยผมจะบอกเลยว่าขอขอบคุณสมาชิกที่ยังเข้ามาสมัครเราเรื่อยๆผมก็จะบอกชื่อท้ายคลิปเอาไว้ครับว่ามีชื่อนี้นะชื่อนี้นะและทุกคลิปที่ผมอัพยังมีชื่อพวกคุณด้วยเออสำหรับสิทธิพิเศษนี้นะและสิทธิพิเศษสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับเป็นสิทธิพิเศษขั้นปรมาจารย์นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนโหดูแพงมากเลยแต่สิทธิพิเศษเหมือนข้อเมื่อกี้เลยสี่ข้อมีเพิ่มมาอีกอ่าอีกสองข้อคือหนึ่งเล่นเกมกับผมครับโหนี่ถึงขั้นได้เล่นเกมกับผมอะและสองคือเชื่อมต่อกับผมบนโซเชียลเชื่อมต่อกับผมบนโซเชียลนี่หมายความว่าไงคุณจะได้เฟซผมคุณจะได้ไลน์ผมคุณจะได้ ไอ จี ผมคุณจะสามารถติดต่อผมได้โดยไม่ต้องผ่านเพจไม่ต้องผ่าน inbox และไม่ต้องผ่านตัวกรองใดๆทั้งสิ้นครับ อืมนั่นแหละฮะก็อย่างที่บอกไปครับสิทธิพิเศษทุกคนมีหมดอยู่ที่ว่าใครมีมากใครมีน้อยเท่านั้นเองก็ถือเป็นคลิปท้ายปีเนาะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมมาเจอกันในอีกทีปีหน้านะก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมยังไงก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะอาจจะรับทีมงานเพิ่มอันนี้คือคิดคิดไว้อยู่แล้วเจอกันในหลังปีใหม่นะครับผมเจอกันครับ